ข่าวด่วนวันนี้เร็วๆนี้เกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟความเร็วสูงนะครับ เฟสที่หนึ่ง ช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ อยู่ที่สัญญา สามขีดห้า งานโยธานะครับ ช่วงสถานีโคกวดถึงสถานีนครราชสีมานะครับ สองผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก รฟท.ต้องชะลอปรับพื้นที่สร้างอาคารสถานีใหม่ไฮสปีดโคราชนะครับ ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับผม ไปกันครับขอขอบคุณข่าวสารจากเพจโคราชเมืองที่คุณสร้างได้นะครับ สองผู้เช่าไม่ยอมย้ายออก รฟท.ต้องชะลอปรับพื้นที่สร้างอาคารสถานีใหม่ไฮสปีดโคราช กรณีรถไฟแห่งประเทศไทย รฟท.ขอคืนพื้นที่อาคารพาณิชย์ สามสิบห้า คูหา ด้านทิศตะวันตกสถานีรถไฟนครราชสีมา ริมถนนมุกมนตรีฝั่งตรงข้ามโรงเรียนมารีวิทยานะครับ เขตเทศบาลนครราชสีมา เพื่อดำเนินการโครงการรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่งช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ ระยะทาง สองร้อยห้าสิบเอ็ดจุดเก้า กิโลเมตร อยู่ในสัญญาที่ สามขีดห้า งานโยธาช่วงสถานีโคกกวดถึงสถานีนครราชสีมา ซึ่งเป็นที่ของรฟท.และมีเอกชนมาเช่าช่วงก่อสร้างเป็นอาคารพาณิชย์ แต่ผู้เช่าส่วนหนึ่งอ้างอยู่อาศัยมากกว่า สามสิบห้า ปี ไม่ยอมย้ายออกและพยายามเจรจาต่อรองขอค่าขนย้ายนะครับ ท่านผู้ชม ต่อมานะครับ รฟท.ได้กำชับนำป้ายประกาศไปติดหน้าอาคารที่มีข้อพิพาทระบุนะครับ รฟท.ได้ทำหนังสือบอกเลิกสัญญาเช่าลงในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกห้า ไปแล้ว ขอแจ้งให้ขนย้ายทรัพย์สินและบริวารออกไปจากที่ดินของผู้เช่านะครับ ผู้ให้เช่านะครับ และให้ส่งมอบพื้นที่คืนในสภาพเรียบร้อยภายในวันที่ ห้า มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ หากไม่ดำเนินการจะใช้สิทธิดำเนินการฟ้องขับไล่เรียกค่าเสียหายต่อไปนะครับ รวมทั้งนำบาริเออร์นะครับไปปิดกั้นด้านหน้า ปรากฏก่อนครบเงื่อนเวลาผู้เช่าที่ดื้อแพ่งนะครับ ได้ขนย้ายทรัพย์สินออกก่อนครบเงื่อนไขเวลานะครับ เหลือผู้เช่าสองรายไม่ยอมออกนะครับ ช่วงกลางวันยังมีการประกอบการค้าตามปกตินะครับท่านผู้ชม ความคืบหน้าล่าสุดนะครับ บริษัทกิจการร่วมค้า เอส พี ที เค จำกัดนะครับ ซึ่งเป็นผู้รับจ้างพบปัญหาอุปสรรคไม่สามารถนำเครื่องจักรกลนะครับ เข้าไปในพื้นที่ได้ทั้งหมดนะครับ ซึ่งเป็นแนวเขตก่อสร้างสถานีรถไฟความเร็วสูง สามชั้นนะครับ ให้บริการรถไฟความเร็วสูงและทางคู่ จึงต้องชะลอการรื้อถอนนะครับ ส่วนพนักงานรฟท.ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในอาคารสถานีรถไฟประวัติศาสตร์ ได้เคลื่อนย้ายวัสดุอุปกรณ์มาไว้อาคารชั่วคราวด้านข้างนะครับ รวมทั้งผู้รับจ้างได้เริ่มทยอยย้ายอนัสัญญาณนะครับ ของรถไฟทางคู่เดิมนะครับ มาติดตั้งที่ตู้คอนเทนเนอร์ ซึ่งเป็นสำนักงานชั่วคราว เพื่อเตรียมรื้อถอนอาคารสถานีเก่าอายุกว่า แปดสิบ ปีในเร็วๆนี้นะครับ นายจรัสทองกระจ่างนะครับ พนักงานบริหารงานทั่วไป แปด นะครับ รฟท.พร้อมเอกชนผู้รับจ้างได้ลงพื้นที่ชุมชนป่าไม้นะครับ หนึ่งเก้าหนึ่ง เพื่อรื้อบ้านพักในแนวเขตรถไฟทางคู่ เส้นทางเข้าสู่สถานีชุมทางถนนจิระ เพื่อวางตอม่อรถไฟความเร็วสูงระยะที่หนึ่ง โดยมีนายสุวกฤษนะครับ รังสิโรจน์ประธานชุมชนดังกล่าวนะครับ พร้อมนายสหพล กาญจนเวนิช กรรมการหอการค้านครราชสีมานะครับ ฐานะผู้ประสานงานผู้ได้รับผลกระทบจำนวน หกสิบสี่ แปลง สามสิบ ไร่นะครับ ซึ่งมีเอกสารสิทธิ์ที่ดินหรือโฉนด และได้ข้อยุติการจ่ายค่าชดเชยที่ดินเพื่อพัฒนาเส้นทางรถไฟความเร็วสูงและทางคู่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีนะครับ ส่วนบริเวณทางข้ามรถไฟถนนสืบสิรินะครับ และช่วงผ่านสะพานโรงแรมสีมาธานี ผู้รับจ้างได้ขุดหลุมวางตอม่อคานทางวิ่งรถไฟความเร็วสูง ยกระดับนะครับ ความสูง สิบสี่ เมตร ตั้งแต่สถานีโคกกรวดถึงสถานีนครราชสีมา รวมทั้งปิดเส้นทาง สาม จุดนะครับ คือ หนึ่ง ถนนเบี่ยงใต้สะพานสีมาธานี ถนนสืบสิริ และทางแยกถนนสิบสิรินะครับ ท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารล่าสุดเกี่ยวกับการขอคืนพื้นที่ของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับ ที่เกี่ยวกับโครงการ รถไฟความเร็วสูงไฮสปีดช่วงกรุงเทพถึงนครราชสีมานะครับ สัญญาที่ สามขีดห้า นะครับ และอนาคตทางคู่จากจิระด้วยนะครับ ถึงขอนแก่นนะครับ หรือถึงอุบลนะครับ ท่านผู้ชม คลิปนี้ก็ถ้าท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่องโกวิทชาแนลด้วยนะครับ คลิปนี้ช่องโกวิทชาแนลขอขอบคุณครับ